สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จริงๆวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีน เป็นวันไหว้ แล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันตรุษ วันเที่ยว วันที่ สิบเจ็ด วันตรุษจีน แต่โดยประเพณีของคนจีนก็วันนี้ก็จะเป็นวันไหว้ บรรพบุรุษไหว้ พระไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในคนที่มีร้านค้าก็ จะ มีการ เอาเครื่อง บูชาต่างๆ ถือว่าเป็นปีใหม่ วันนี้ เป็นวันที่โชคดีจริงๆ เพราะว่าที่ร้านพอทำพิธี ไหว้พระไหว้ เจ้าเสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่าประมาณ สิบโมงเศษๆฝนตกลงมา ห่าใหญ่แล้วก็ ตกค่อนข้างนาน ถือว่า นี่น่าจะเป็นครั้งที่สอง แต่ว่า ครั้งนี้จะเป็น เป็นครั้งที่ตกที่ค่อนข้างยาวนาน จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ ยังตกอยู่ แล้วก็มีเว้นช่วง ผมดูพยากรณ์อากาศก็แม่นยำพอสมควรว่า วันนี้จะมีฝนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมหลังจากไหว้ พระไหว้เจ้าเสร็จเรียบร้อยก็ มีส่งของให้ลูกน้องลูกค้าอีก สองสาม ราย แล้วก็ ถือโอกาสเข้ามาดูในสวนป่า บรรยากาศอย่างที่เพื่อนๆเห็น หน้าแล้งก็พอได้น้ำจากพระพิรุณก็ ต้นไม้ก็ดูสดชื่น แล้วเข้ามาป่านี้ก็ปกตินี่ ถ้าเป็นตอน แล้งๆเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงนก จนกระทั่งน่าจะประมาณสี่โมงเย็นประมาณนั้น แต่วันนี้ผมเข้ามานกเขา เล็กนกเขาใหญ่ นกต่างๆร้องเซ็งแซ่ นั่นคือเป็นการ ต้อนรับปรับสภาพอารมณ์ ของนก เพื่อนๆคงได้ยินเสียงนกเขา นอกจากต้นไม้ใบหญ้าต้นพืช ที่ เจอความแห้งแล้งมาสักประมาณ เดือนเศษๆจากที่ลงมา ช่วงที่ผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูครั้งที่แล้วเนี่ย ประมาณ ต้นเดือนมกราคม ก็มาวันนี้ก็ เป็น วันที่ฝน ตก ครั้งที่สองแล้วก็ตกค่อนข้าง หนักได้น้ำได้เนื้อ ภาษาภาคใต้ก็ว่าอย่างนั้น น้ำในคลองไส้ไก่ก็ เพิ่มระดับขึ้นมาอีกนิดหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับมาก แต่สิ่งที่เห็นความสดชื่นทันทีทันใดก็คือ ต้นไม้ใบหญ้า นั่น ผมก็ ถือโอกาสเข้ามาบันทึก ดูความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้า เมื่อเจอลมเอ่อเมื่อเจอฝน บรรยากาศจะแตกต่างจากวันทั่วๆไปที่ผมเข้ามาในสวนเพราะว่าวันทั่วๆไปเนี่ยเข้ามาถ้าเกิดแดดค่อนข้างแรงแล้วก็ จ้าเนี่ยผมมาทำงานเนี่ย อาจจะมีลมบ้างแต่จะไม่ค่อยได้ยินเสียงนก ร้อง แต่วันนี้เป็นวันพิเศษ ผมพยายามที่จะจับภาพให้เพื่อนๆได้ดู สีสันของวันที่ฝน แรกน่าจะเป็นครั้งที่สอง แล้วก็ ที่ค่อนข้างตกหนักผม เอาไอ้เม็ดพันธุ์ของมะม่วงลงมาฝัง ก็ขุดดินปรากฏว่าลึกลงไปสักสักประมาณ สี่ห้านิ้วเลย พื้นดิน ข้างล่างเนี่ยยัง ยังมีน้ำเปียกแฉะ นั่นแสดงว่าน้ำฝนตกลงมาเยอะพอสมควร ผมพยายามบันทึก เก็บ ภาพเสียงนก เสียงไก่ขัน จาก บ้านใกล้เรือนเคียง เพราะว่านานๆทีที่เราจะได้เจอ ลักษณะของฝน ในช่วง หน้าแล้งจัดๆแบบนี้ เพื่อนๆจะเห็นความงามของกล้วยพัดของผม ต้นนี้น่าจะอายุสักประมาณสามปี ผมซื้อมาตั้งแต่สมัยต้นเล็กๆ กอเล็กๆ ความชุ่มชื่น มีให้เราเห็นทันทีทันใดเลย พอฝนตกสักประมาณ สองสาม ชั่วโมง เราจะเห็นสภาพแบบนี้ พื้นที่ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่ผมกำลังจะเคลียร์ กำลังเคลียร์อยู่ แล้วก็จะ ทำกระหน่ำ ที่ได้บอกเพื่อนๆไปในหลาย อี พี ที่แล้ว โอ้ มีฝรั่งกิมจู ต้นนี้ผมไม่ได้ตัดถางมัน ไม่ได้แต่งกิ่งมัน ก็จริงๆได้กินไปหลายลูกแล้วเหมือนกัน แต่เนื่องจากผมมีภารกิจอื่นๆเข้ามาก็ไม่ได้ดูเรื่อง เรื่องการกินเรื่อง ผลิตผลที่ออกมา ก็กลายเป็นของนกบ้างของอะไร เพื่อนๆจะเห็นมันสูงจริงๆแล้ว การปลูกฝรั่งเนี่ยเขาพยายามที่จะโน้มกิ่งลงมา หรือไม่ก็ตัดแต่งให้มันกิ่งไม่สูงมากนักเพื่อง่ายต่อการที่จะเราห่อหุ้มด้วยถุง แล้วก็จะได้ลูกที่มีคุณภาพ แต่นี่เพื่อนๆจะเห็นก็เป็นอาหารเป็นสร้างระบบนิเวศในสวน เพราะยังไม่ต้องไม่พัฒนาแบบ ต้องการที่จะเอามากิน ต้องแย่งเขากิน บางช่วงที่อันไหนที่ดูแล้วสามารถกินได้ก็เก็บไปกินบ้าง แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงไม่กล้า ปล่อยให้เป็นหน้าหน้าที่ของพวกนกพวก กระรอกกระแต จริงๆแล้ววันนี้ถ้าเกิด ฝนไม่ตกเนี่ยผมตั้งใจที่จะมาทำ เป็นคลอง ระบายน้ำคลองไส้ไก่ของผมที่จะ ทำให้เสร็จไปในฤดูแล้งนี้ก็จะต่อท่อน้ำอะไรตรงนี้ ขุดดินแล้วก็ ทำท่อแต่เนื่องจากวันนี้ฝนตกก็ก็เลย หยุดตรุษจีนพรุ่งนี้ก็หยุดร้านหนึ่งวันแล้วก็ คงจากวันพุธก็ค่อยมาเริ่มวางแผนกันใหม่ ตรงนี้ผมได้มะนาวมาจาก พี่ชายไปเอามาจากไหนไม่รู้บอกว่าเป็นมะนาวที่พันธุ์ค่อนข้างดกคอมา ฝังมาปลูกไว้ริมขนำ ตรงนี้เป็นหลุมเก็บน้ำ ซึ่งวันนี้น้ำค่อนข้างเต็ม ชมบรรยากาศ สวนป่า ก็โอเคคงจะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้าต้นพืชต้นโตๆต้นเล็กอะไรก็แล้วแต่ในสวนป่า หลังจาก ผ่านฤดูฤดูแล้งมา หนึ่งเดือน พอได้รับฝนก็จะ ดูสดชื่นประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆมาดูวันรุ่งขึ้นสมมติน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นี่จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ที่ สวยสด งดงามใบจะชุ่มชื่นแล้วก็ ตั้ง สวยงามมากกว่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบ คลิปวิดีโอแนวนี้ก็ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามช่องสวนป่า สิรินันดาห้วยยอดตรังด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ